ONE Championship สิทธิชัยประจันหน้ามาซาอากิศึก ONE 167 เปิดโผคู่มวยล่าสุดที่จะเข้ามาเสริมทัพเพิ่มความยิ่งใหญ่ให้กับศึก ONE 167 ที่กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 67 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยจะเป็นการพบกันระหว่าง สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ตำนานคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทยวัย 32 ปีปะทะเดือดมาซาอากิโนอิรินักชกคิกบ็อกซิ่งซูเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่นวัย 30 ปีที่จะประเดิมโชว์ฝีมือบนเวทีระดับโลก ONE เป็นครั้งแรกภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 8 กันยายน 2566 คู่สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง vs โมฮัมเหม็ดเซียซารานี สิทธิชัย vs มารัต สำหรับสิทธิชัย คือหนึ่งในสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งระดับตำนานของเมืองไทยการันตีความเก่งกาจด้วยตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรวมกันถึง 12 สมัยขณะที่ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทโดยมีจุดหมายอันสูงสุดในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพคือการก้าวขึ้นไปนั่งบัลลังก์แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งอันทรงเกียรติของ ONE ให้ได้ โดยผลงานล่าสุดของสิทธิชัยในศึก ONE 165 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพิ่งสะดุดพลาดท่าพ่ายน็อกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตต่อคู่ปรับตลอดกาลมารัตกริกอเรียน การกลับมาครั้งนี้ สิทธิชัย จึงมุ่งมั่นตั้งใจคว้าชัยชนะเหนือดาวดังแห่งแดนซามูไรมาซาอากิ โดยหวังประกาศศักดิ์ศรีนักคิกบ็อกซิ่งตัวท็อประดับโลกกลับมาเดินบนเส้นทางสู่การชิงบัลลังก์อีกครั้ง ทางด้านมาซาอากิที่ผ่านประสบการณ์แข่งขันคิกบ็อกซิ่งมานานกว่า 10 ปีมาพร้อมดีกรีแชมป์โลก K1 2 รุ่นและแชมป์ K1 กรังปรีพ่วงด้วยสถิติอันน่าทึ่งด้วยการเก็บชัยชนะไปได้มากถึง 49 ครั้งจากทั้งหมด 60 ไฟต์ตลอดเส้นทางอาชีพจนถูกยกให้เป็นสุดยอดนักชกเก่งกาจที่สุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ของวงการคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่น โดยมาซาอากิตัดสินใจจะโรปากกาเซ็นสัญญากับ ONE อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อเข้ามาต่อยอดความสำเร็จบนเวทียิ่งใหญ่ระดับโลก ซึ่งการถูกประกบให้มาพบกับตัวพ่ออย่างสิทธิชัย ในครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบด่านแรกที่ซูเปอร์สตาร์แดนซามูไรจะต้องพิสูจน์ตัวเองหากอยากประสบความสำเร็จบนเวทีระดับโลก ONE ในอนาคตข้างหน้า นอกจากคู่สิทธิชัย vs มาซาอากิแล้วในศึก ONE 167 ยังมี 2 คู่ชูโรงที่แฟนทั่วโลกตั้งตารอคือการพบกันระหว่างสแตมแฟร์เทคแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทหญิง 105-115 ปอ ที่จะลงป้องเข็มขัดครั้งแรกจากเดนิสแซมโบอันกาเพื่อนซีชาวฟิลิปปินส์และตะวันฉายพีเคแสนชัย จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับผู้ท้าชิงคู่ปรับเก่าโจณัฐวุฒิ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง thaiticketmajor.com คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.